One News ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ก็ออกมาให้ข้อมูลนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของภัยแล้งปีนี้ผู้คนทั่วประเทศต้องพูดถึงแล้วก็จับตานะครับไม่พ้นแม้แต่คนกรุงเทพมหานครเพราะว่าน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนของเราทุกเขื่อนเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ภาคการเกษตรนะครับ
ครับ
ใช้ผลิตไฟฟ้าใช้ทำน้ำประปาที่สำคัญคนกรุงเทพเรามีแม่น้ำเจ้าพระยาไปออกอ่าวไทย น้ำจากเขื่อนที่ดันออกมาใช้ออกมานะครับส่วนหนึ่งก็เพื่อดันกับน้ำทะเลด้วยน้ำในแม่น้ำนะฮะ
ค่ะ
ถ้าน้ำในแม่น้ำน้อยน้ำทะเลเข้ามา
ค่ะ
กรุงเทพก็มีแต่น้ำกร่อย
ใช่
อันนี้ยุ่งอีกนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับกรมชลประทานนะครับโดยคุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานนะครับให้ข้อมูลนะครับบอกว่าสาเหตุของน้ำใน4เขื่อนของไทยก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่เหลือน้อยลงอย่างผิดปกติในปีนี้
ค่ะ
ก็เพราะว่า เมื่อรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
มีการสั่งการจากฝ่ายการเมืองสั่งผ่านมายังคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นของคุณปอประสบนะฮะเดี๋ยวค่อย
ครับ
ค่ะ
ดูนะฮะเราไปดูบรรยากาศภาพรวมก่อนนะครับ อธิบดีกรมชลประทานเนี่ยบอกว่ามีฝ่ายการเมืองสั่งการผ่านกนย.นะฮะเมื่อช่วงปี 55 สั่งให้กรมชลระบายน้ำในเขื่อนทุกเขื่อนลง จากปกติต้องเก็บไว้ร้อยละ 55 สั่งให้ระบายเหลือร้อยละ 45 ของความจุเขื่อนเพราะเกรงว่าเดี๋ยวปี 55 น้ำจะท่วมเหมือนปี
ค่ะ
54 นะฮะแล้วก็ระบายกันเรื่อยมาแบบนี้
อื
นะครับ
ม
จนกระทั่งมาถึงปีนี้นะครับปรากฏว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
อืม
น้ำในเขื่อนก็ไม่มี
ฝนเหนือเขื่อนไม่มีเลย
ครับ
แล้วเพราะว่าระบายกันมาแล้วอืม
ใช่ ครับ แล้วน้ำที่อยู่ประมาณร้อยละ 45 ของเขื่อนเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถเอามาใช้ได้หมดนะฮะเพราะว่ามันต้องเหลือน้ำในเขื่อนไว้
อืม
ใช่
ไม่อย่างนั้นเขื่อนก็พังหมดโครงสร้างของเขื่อนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเก็บเยอะก็ไม่ได้เก็บน้อยก็ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
พอคุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับก็เลยมีคน พูดถึงกันเยอะว่าเอ๊ะฝ่ายการเมืองณขณะนั้นฝ่ายการเมืองปี
อืม
55เอาจากใครล่ะ
ครับ
ก็มีรัฐบาลชุดที่แล้วเท่านั้นนะครับทำให้น้ำใน 4เขื่อนหลักลดฮวบจนเกิดภัยแล้ง
ค่ะ ชุดที่แล้ว อ่า ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะตกลงใช่หรือไม่อย่างไร
ค่ะ
สำหรับคนที่ทำให้เกิดภัยแล้งล่าสุดครับคุณปลอดประสบสุรัตน์สวดีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในรัฐบาลสมัยนั้นแล้วก็เป็น ผู้ที่ดูแลด้านการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลในยุคนั้นด้วยคุณปลอดประสบนะครับออกมาให้ข้อมูลทาง Facebook ฮะบอกว่านี่เป็นการให้ข้อมูลที่หลีกหนีความรับผิดชอบทำให้เกิดความขัดแย้งเพื่อหนีความรับผิดชอบเรื่องภัยแล้ง
อืม
คุณปลอดประสบบอกว่า ข้อมูลของเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 54 ถึงปี 57 นะครับทั้งเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เดี๋ยวดูนะฮะกราฟิกนะครับคุณปลอดประสบสุรสบดีนี่เป็นตัวเลขของคุณปลอดประสบนะฮะ
ตั้งแต่ปี54มาเลยนะคะค่ะ
คุณ ใช่ครับปี 54 ถึงปี 57 54 55 เนี่ยเขื่อนหลักของเราคือภูมิพลกับสิริกิติ์นะฮะเขื่อนภูมิพลมีตัวเลขเหลือน้ำปริมาณน้ำปี
ค่ะ
54 จะเห็นว่า 100% เต็มเขื่อนเลย
เป็นปีที่น้ำท่วมใหญ่
ถูกต้องเพราะว่าไม่ได้พร่องไว้เลย
เขื่อนภูมิพลน้ำเต็มมาไม่พร่องน้ำไว้ค่ะ
ตอนนั้นกรมชลบอกว่าเพราะรัฐบาลก่อนหน้านี้บอกกลัวจะเกิดภัยแล้งเก็บไว้เยอะๆ
ค่ะ
ครับ
นะฮะปี 55 เหลือ 94% นะครับแต่ว่าให้พร่องออกไปแล้วก็ใช้ไปด้วยจนปี 56 ภูมิพลเขื่อนภูมิพลเหลือ 31% เขื่อนสิริกิติ์เหลือ
ครับ
33% ก็เรื่อยมาจนถึงเนี่ยแหละฮะต้นปี 58 แต่ว่าสิ่งที่คุณปลอดประสบตั้งข้อสังเกตก็คือ ตั้งแต่ปี 56 ถึงต้นปี 58 เหลือน้ำพอๆกันเลย
ครับ
31
31% 30 กว่า
30
33
เปอร์เซ็นต์
30 33เอาพอๆกันค่ะ
แต่ทำไมปี 56 กับปี 57 ไม่เกิดภัยแล้ง
อ
เออื
ม
แล้วทำไมปี 58 กลางปีเกิดภัยแล้ง
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมาโทษรัฐบาลชุดที่แล้วได้อย่างไร
อืม
นี่นะฮะนี่คือข้อมูลที่กลายเป็นดราม่าทางการเมืองเกิดขึ้นระหว่างสองฝั่ง
ครับ
แต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะไปโทษรัฐบาลชุดไหนอะไรทั้งสิ้น
อืม
ค่ะ
เอาเป็นว่าณขณะนี้รัฐบาลชุดนี้เข้ามาทำงานก็ต้องแก้ปัญหา
ครับ
ผลกระทบจากภาวะภัยแล้งณขณะนี้นะครับตัวเลขจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับบอกว่าพอเราต้องสั่งชะลอการทำนาทำไร่ต่างๆเนี่ยทำให้เราต้องสูญเสียแบบนี้ครับค่าแรงงานเสียค่าเสียโอกาสค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ยค่าอะไรต่างๆที่มันต้อง หายไปจากการปลูกข้าวแล้วไม่มีน้ำเกี่ยวไม่ได้หรือเตรียมตัวจะปลูกข้าวแต่ทำไม่ได้แรงงานไม่มีงานทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยรวมแล้วส่งผลกระทบ
อืม
60,000 กว่าล้านนะครับ
โอ้โห
60,000 กว่าล้านบาทเดี๋ยวกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาหลักการต่างๆมาช่วยเหลือนะฮะส่วนเรื่องการปล่อยน้ำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา
อืม
ก็ได้พูดเอาไว้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องปริมาณน้ำน้อยนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านหน่อยแล้วกันนะครับ
เอิญปีนี้เป็นปีที่ต้องชะลอหลายคนหน่อยเพราะว่าฝนไม่ตก เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็พยายามจะดูนะแต่ว่า ตอบคำถามเรื่องกรมชลประทานคือว่า จริงๆแล้วนะสมดุลน้ำเนี่ย ถ้าเผื่อเราใช้ไปมากเกินไป จะต้องใช้เวลาประมาณเกือบ3 ปีที่จะทำให้น้ำกลับไป ในระดับเดิม นี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการใช้น้ำไปล่วงหน้าเยอะ เพราะฉะนั้นต้นทุนน้ำสะสมเนี่ยก็เลยลดลงไปเยอะ มันก็ทำให้เกิดความเสี่ยงอันนี้ก็ไม่ได้ว่าใคร
ท่านรัฐมนตรีเกษตรบอกคือไม่ใช่ว่าเดี๋ยวฝนตกหน้านี้ต่อให้ฝนตกตอนนี้เยอะๆก็จะเก็บน้ำสะสมได้เลยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
3 ปีกว่าเราจะเก็บสะสมน้ำในเขื่อนได้ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี
โอ้
เพราะฉะนั้นก็คือสำคัญที่การวางแผน
ครับ
ใช่ครับ
และก็การจัดการนะคะท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่โทษใคร
ครับ
นะคะปีนี้เกิดปัญหาขึ้นก็ระดมแล้วก็มีมติครม.ใน
ครับ
ฮะ
การแก้ปัญหาภัยแล้งแล้วด้วย
ก็ช่วยกันประหยัดไปก่อนแคนก็ใช้น้ำน้อยๆ
อ่า
เคยกดชักโครกวันละ10 ครั้งก็เหลือ5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปกติผมไม่อาบน้ำ
นะฮะ เอาเลยฮะคนสะอาด
ครับ ล้อเล่นครับก็ใช้ประหยัดประหยัดไงฮะ
ฮะ ครับ
ใช่
One News ตรงไปตรงมา